เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่ มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
เฮ้สวัสดีคุณชุมครับเอ่อสวัสดีครับ ผมเป็นทีมงานรถบ้านคุณชาวลิตนะครับอ่าวันนี้นะครับได้นำรถ All New ISUZU D-MAX คันนี้นะครับสี่ประตูนะฮะ เอ่อปปีอะไรนะพี่สิบสิบสองปีสิบสามนะครับ เลขไมล์แสนสองนะฮะสภาพใหม่มากนะครับวันนี้ มาส่งให้ถึงมือคุณชุมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดินทางจากโชว์รูมรถบ้านคุณชาวลิตนะครับกระบี่มือหนึ่งเรื่องรถยนต์มือสองนะที่ศาลายานครปฐมนะครับ มาส่งให้ถึงอุดรนะครับอำอำเภอเลยนะพี่
คนกุดจับครับ
อำเภอกุดจับนะครับ นี่มาถึงหน้าบ้านเลยนะครับ นี่พี่พี่พี่ชุมเขาก็รอรับรถอยู่นะครับ อยากจะให้พี่ชุมช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าซื้อรถคันนี้ยังไงครับผม
อ่าพอดีผมเข้าไปติดตามในเพจ
ครับ
รถของชาวลิตนะครับ
ครับ
แล้วเจอคันนี้ก็ ตอนแรกไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้ครับ
<laughs> ครับ
เพราะว่าราคานี้ผมว่ามันคือพอใจครับในในสินค้า
อ๋อ
แล้วก็สวยมากเลยครับ สวยมากแล้วก็
สวยถูกใจใช่ไหม
ครับถูกใจมากเลยครับ
แล้วพี่พี่ชุมได้ไปดูรถตัวจริงไหมครับ ตอนที่ซื้อเนี่ย
ไม่ต้องไปดูครับ
ดู
ที่ที่เต็นท์นี้ไม่ต้องไปดูครับ
อ๋อไม่ไม่ดูอะ
ครับถูกใจครับ
ดู ดูในคลิปเอาใช่ไหมดูในคลิปกับ แล้วก็มีทีมงานรีวิวให้ฟังนะฮะแล้วก็มาส่งให้ โอ้แล้วเป็นไงครับ ในตัวจริงกับในคลิปเนี่ยต่างกันไหมครับ
โอ้สวยกว่าในคลิปเยอะเลยครับ
โอ้สวยสสวยสภาพสวยใหม่ สภาพดีกว่าในคลิปอีกฮะนี่สวยทะลุปกนะสวยจริงนะครับคันนี้รถ เอ่อ
สวยจริงครับสวยจริง
เป็นรถที่ดีนะ เครื่องเกียร์นี่โหยังสมบูรณ์ช่วงล่างยังแน่นอยู่เลยนะฮะนี่ก็โชคพี่ชุมก็โชคดีมากนะที่ได้ใช้บริการคุณชาวลิตนะครับแล้วได้เลือกรถที่ดีมีคุณภาพมาให้ใช้นะครับผมพี่ชุมก็ซื้อสดนะพี่ใช่ไหมเออซื้อสดแล้วก็ทำการโอนเงินไปเลยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ใช้บริการมาส่งให้ถึงที่นะครับ ก็อันนี้ก็เอ่อรถสวยถูกใจมากนะพี่ นี่ก็
ใจมากครับตื่นเต้นมากเลย สวยสวยครับสวยจริงครับ
โอเคเอ่ออวยพร ให้พี่ชุมแล้วก็ครอบครัวนะใช้รถคันนี้นะมีความสุขมากๆนะครับ เงินทองไหลมาเทมานะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับ หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณคุณพี่คุณพี่ชุมมากพี่พี่ชุมมีอยากอะไรอยากบอกฝากบอกคุณชาวลิตไหมครับ
ก็ขอบคุณครับที่ชาวลิตเหมือนกันครับรถสวยมากครับ
อ๋อสวยนะ
ชอบมากเลยครับ
สมกับเป็นกระบี่มือหนึ่งนะพี่
ครับถูกใจมากเลยครับ
ถูกใจเนาะพี่แอบแอบเห็นข้างหลังนะเป็น เป็น D-Max สี่ประตูเหมือนกันบ้านนี้ใช้ D-Max ทั้งบ้านเลยนะครับ นี่คันนี้ก็ได้ไปรับไปดูแลเป็นครอบครัว D-Max อีกคันหนึ่งนะครับอันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ